นั่งลงก่อนค่ะ อันนี้มันอยาก มันเป็นแข็งๆ มันก็เลยกินลำบากหน่อย มันไม่เหมือนอันนั้น นั่งลง ไอ้หมูหวาน หมูหวานนั่งก่อน มา มา มานั่งเร็วๆ นั่ง นั่ง ทุกตัวนั่ง นั่งเร็ว หมูหวานนั่งลง หมูหวานนั่ง นั่ง เออ นั่ง คำแพงนั่ง เออ เดี๋ยวจะให้ทีละตัว เอาหมูหวานก่อน นมสดครับ คำแพง เก่งมากเลยลูก ไฮไฟว์ก่อน ไฮไฟว์ พอแล้วนะ ทีนี้พอแล้วนะลูกนะ ไฮไฟว์ข้างนี้ เก่งมาก ทำหน้าละห้อย เอา พอแล้ว โบเบ